ทุกท่านนะครับ เจอกันวันนี้วันพุธนะครับ ที่สิบนะครับเดือนธันวาคมนะครับพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับเวลาก็ สิบโมงเช้า สี่สิบหกนาทีนะครับ ครับวันนี้เราจะมาแกะกล่อง เอ่อเป็นไมค์ ไมค์ไมค์ wireless นะครับ ไมค์ติดกล้องนะครับเราจะไม่เอ่ยชื่อแบรนด์นะครับ ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาแกะกล่องกันเลยครับอันนี้ผมจะปิดไว้มันเป็นมันเป็นที่อยู่นะครับ มาแกะกล่องกันเลย โอเค แกะกล่องออกมา ด้านในก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ เรา ทางร้านให้เราถ่ายวิดีโอไว้นะครับ เพื่อเป็น หลักฐานในการเคลมนะครับแล้วก็ถ่าย ทั้งภาพทั้งวิดีโอไว้นะครับ โอเคแกะออกกล่องออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีกล่อง กล่องให้มาอีกชั้นหนึ่งโอเคครับ ออกมาพลาสติกมาให้อีกชั้นหนึ่ง อันนี้อันนี้น่าจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้า ตามนี้นะครับ ถ่ายรูปไปก่อนนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวสักเล็กน้อยนะครับ มาแกะกันเลยแกะพลาสติกก่อน ก็ แพ็คทางร้านเขาแพ็คมาให้อย่างดีนะ โอเค ถ้าปีบเบาๆเพราะจะโดนสินค้าได้นะครับ อ่าแกะออกมาก็ ก็แพ็ค กันเอ่อเป็น ตัวกันกระแทกมาให้ด้วยนะครับ โอเค แกะตัวกันกระแทกออกก่อน อันนี้เรา ไม่ได้รีวิวให้ใครนะครับเรา เอามาใช้งานเองนะครับ เอามาติดกล้อง Action Cam นะครับเพื่อให้เสียง มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เราจะถ่าย แกะกล่องก่อนแต่ตอนใช้งานเราจะทำเป็นวิดีโอแยกนะครับ แกะออกมา โอเค ถ่ายรูปไปก่อน ครับ อ้าว ตัวกล่องก็จะเป็นลักษณะนี้กล่องไม่ใหญ่นะครับ ประมาณ เเดี๋ยวไม่ประมาณดีกว่าวัดเลย ความ ความกว้างนะความกว้างสิบ สิบเซนนะครับ ความหนาก็สี่เซนสี่เซนครึ่งนะครับ ความสูงก็ สิบเซน สิบเซนคูณสิบเซน หนา สี่เซนครึ่งนะครับ ไม่ใหญ่ กล่องไม่ใหญ่ ครับ นะ เดี๋ยวก็ เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปก็ ทำการแกะ อันนี้เขาเอ่อทาง ผู้ผลิตก็ ซีลซีลพลาสติกนะมาให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราจะดูว่าจะแกะยังไงก่อน อดูให้ดูก่อนเดี๋ยวปิด serial number ไว้ เอ่อ อันนี้นะ นี่นะครับตามนี้ โอเค ดูด้านหลัง ด้านหลังกล่องมี มีอะไรนะเอ่อด้านล่างกล่องก็ในด้านหลังกล่องก็ระบุนะครับว่า ในกล่องนั้นมีอะไร ตามนี้นะครับ มีตัว ตัวรับตัวส่ง ฐานแท่นชาร์จ กระเป๋า มีแม่เหล็กนะครับมี ต่อกับอะแดปเตอร์ที่ต่อกับโทรศัพท์ ก็มีที่กันลม มีแจ็ค แจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับแล้วก็สายชาร์จ แล้วก็อะไรอีกนี่ คู่มือโอเค แกะกันเลยครับ ก็เอาพลาสติกนี้ออกก่อน จึ๊บ โอเค มันก็จะเปิดฝากล่อง โอเค ดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ดึงกล่องออกมา ในกล่องมีอะไรไหม โอเคกล่องไม่มีอะไรก็เก็บไว้ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เก็บไว้ก่อน โอเค ถ่ายรูปไปก่อน นะครับ มาดูข้างในกันในกระเป๋านะ ซิปดูถุงมัน ไม่มีป้ายนะ ไม่มีป้ายที่จริงมันต้องมีป้ายไม่รู้ว่าเขาไม่ได้ใส่มาหรือยังไงก็ไม่รู้ ซิปก็เป็นนี่นะครับ เป็นพลาสติก นี่ครับคลิปอาจจะยาวสักเล็กน้อยนะครับ มารูดซิปดู ข้างในมีอะไร ข้างในเจออันแรกก่อนเลย แท่นชาร์จ ข้างหลังก็จะเป็น ฐานข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แท่นชาร์จให้ดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้ต่อที่ชาร์จ Type C แท่นชาร์จอันที่สอง อันที่หยิบได้ง่ายก็เอาอันไหนก่อนนะครับ อันไหนหยิบได้ก่อนก็เอานั้น ตัวส่ง ให้ดูใกล้ๆครับ ตัวนี้ตัวส่ง มีที่มีที่ชาร์จ โอเค เราไม่เอ่ยชื่อแบรนด์สินค้านะครับเดี๋ยวจะหาว่าเรา รีวิวสินค้าเราไม่ได้รับรีวิวนะครับเราเอามาใช้งานเองนะครับ อันนี้หนีบได้ ให้ดูใกล้ๆครับ ตัวนี้มีแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับ ให้ดูรอบตัวรอบเครื่องนะครับ ปุ่มปิดเปิด น้ำหนักก็เบานะครับดู วัสดุก็เป็นแบบผิวด้านๆนะครับ ผิวไม่มัน อ้าวตอนนี้ ดูนี่อีก มีสายชาร์จ สายชาร์จ เป็นแบบ Type C Type C อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น Type A Type A ออกมาเป็นเป็น Type C สองหัวนะครับ อันนี้ก็สกรีนโลโก้ไว้ด้วย โลโก้ตาตานะครับ ก็มีสัญลักษณ์ ยู เอส บี นะครับ มีอันเดียวนะอันนี้ไม่มี อันนี้มีอันเดียว ด้านนี้ก็สัญลักษณ์ ยู เอส บี นะครับ อันนี้ Type A อันนี้ Type C ก็ยาวอยู่ ประมาณยาวสัก สามสิบเซนได้อยู่ เจสายชาร์จ สายชาร์จวางไว้ก่อน เอ่อ อันต่อไป ร่วงอีก ทานโทษครับมันร่วงนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นตัวกันลมนะครับ ขนนุ่มๆนะครับ ตัวกันลม เอา หยิบได้อันไหนก่อนก็เอาอันนั้นนะครับ ต่อไปก็เป็นแจ็ค แจ็ค อาร์ เอส ที แจ็คสเตอริโอนะครับ สามจุดห้า มิล เป็นหัวงอ ทั้งสองฝั่งนะครับยาวก็ประมาณสักสิบ สิบ สิบห้าเซนได้อยู่นะครับ อันนี้แจ็ค ตัวต่อไป ก็เป็นที่กันลมนะครับ สีดำสนิท แล้วก็ตัวต่อไป ตัวต่อไปก็เป็น ตัวส่งนะครับให้ดูใกล้ๆนะครับ ตัวส่ง มีแม่เหล็ก ติดมาให้ด้วยนะครับแม่เหล็ก แม่เหล็ก แรงอยู่นะครับ หยิบได้ด้วยนะครับ ให้ดูรอบๆเครื่องนะครับ อันนี้อันไม่ใหญ่นะครับประมาณสัก เหรียญสิบเหรียญสิบบาทบ้านเราได้อยู่ อันนี้นะครับมีปุ่มปิดเปิด มีจอเออมี มี มีหลอดไฟนะครับ มีตัวรับช่องรับเสียง โดยรอบเครื่องมีที่ จุดชาร์จนะครับ เอาวางไว้ก่อนแล้วมีอะไรอีก คู่มือมีไหม ไม่มีคู่มือให้มานะ อันนี้ซองกันชื้นนะครับ ไม่มีอะไรละ ทีนี้อาจจะยาวนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเราไม่ได้ตัดนะครับเราปล่อยยาวๆ โอ้มีอีกนะครับ หัวแปลง ไทซีนะครับให้ดูใกล้ๆนะครับ ไทซีมีสัญลักษณ์ลูกศรบอกด้วยนะครับ โอเค หมดหรือยัง ในกระเป๋าดูในกระเป๋าก่อน กระเป๋าก็มีช่องเล็กๆนะครับ ทั้งสองฝั่งนะ แต่ครับแต่นี้ไม่มีไม่มีคู่มือให้มานะครับ โอเคหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วอันนี้ก็ซองกันชื้น ตัวนี้ก็เป็นซองกันชื้นก็เอาไว้ในนี้แหละครับ อ่ะเดี๋ยวจับเรียงดูก่อน มีอะไรบ้าง มีกระเป๋า คลิปนี้อาจจะยาวเล็กน้อยนะครับ มีแม่เหล็ก แม่เหล็ก แรงอยู่ ดูดแรงนะครับ มีสาย แจ็ค สามจุดห้า แล้วก็สายชาร์จ ทีนี้มันวางหมดหรือเปล่า มองเห็นไหมครับ โอเค ขยับมานี่หน่อยอ่า ในกล่องก็มีประมาณนี้มีแค่นี้นะครับ อมองเห็นไหมครับ อุ้ยดูดแรงนะครับตัวนี้ แม่เหล็กดูดแรง วางห่างก่อน โอเคมองเห็นนะครับ ก็ตามที่กล่อง ที่เขาระบุไว้นะครับ ก็ครบแต่ว่าในนี้ น่าจะให้ดาวน์โหลดนะ ดูจากลักษณะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ วิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงท้ายวิดีโอนะครับฝากกดติดตามนะครับด้วยนะครับ ส่วนวิดีโอต่อไปก็จะเป็นการ ต่อใช้งานนะครับส่วนวิดีโอนี้ก็แกะกล่องมาดูนะครับว่า ของที่สั่งมาได้ตามตรงที่สั่งไหมครับได้ครบไหม นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย